Hi everyone, this is the new class. Class ที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าการเรียนของ The New Class นั้นก็จะเน้นให้ทุกๆคนค่ะ สามารถสร้างประโยคคำพูดให้ได้ด้วยตัวเอง เริ่มเรียนกันตั้งแต่พื้นฐานเลย ปรับพื้นฐานให้ใหม่ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ค่ะ ส่วนการเรียนก็เรียงลำดับนะคะจากง่ายไปยาก ทุกๆคนจึงเรียนรู้ได้เร็ว ใช้เวลาไม่นาน และเรายังได้ความรู้ไวยากรณ์โดยที่ไม่ต้องท่องจำ และก็ยังได้ทุกทักษะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง พูด อ่าน เขียน แล้วจะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ในคลิปแรกๆค่ะ ก็เสียงบางทีก็อาจจะเบาไปบ้าง หรือบางครั้งก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง รวมถึงการตอบคอมเมนต์หรือไลน์นะคะ ก็อาจจะช้าไปบ้าง ก็จะมีเวลามาดูหรือมาตอบคอมเมนต์นะคะ ก็ในช่วงเย็นๆหรือค่ำๆค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ และในวันนี้ก็จะมีข่าวมาแจ้งให้ทุกๆคนได้ทราบค่ะ ว่าในเดือนหน้าก็คือเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ทาง The New Class ก็จะมีคลิปวิดีโอการเรียนที่จะเปิดให้เรียนกันในกลุ่มปิด Facebook สำหรับการเรียนในกลุ่มปิด Facebook นั้นก็มีเพียง 2 คลาสเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไว้ดูรายละเอียดกันท้ายคลิปค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ uncountable noun ก็คือ นามที่นับไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกัน ว่านามที่นับไม่ได้เนี่ยมันเป็นแบบไหน โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาดูคำศัพท์กันก่อนค่ะ คำแรก ฝาผนัง หรือกำแพง W A L L wall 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 ฝาผนังหรือกำแพง คำต่อไปค่ะ ตะกร้า B A S K E T basket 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 ตะกร้า คำต่อไปค่ะ ถ้วยหรือชามกลม B O W L bowl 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 ถ้วยหรือชามกลม คำต่อไปค่ะ ห้องนอน B E D R O O M bedroom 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 ห้องนอน คำต่อไปค่ะ หม้อ P O T pot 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 หม้อ คำต่อไปค่ะ สบู่ S O A P soap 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 สบู่ คำต่อไปค่ะ น้ำ W A T E R water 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 น้ำ ต่อไปค่ะ นม M I L K milk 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 นม ต่อไปนะคะ น้ำชา T E A Tea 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 น้ำชา คำต่อไปเลยค่ะ กาแฟ C O F F E E coffee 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 กาแฟ โอเคค่ะ เราจะมาดูเรื่องของ uncountable noun ก็คือคำนามที่นับไม่ได้ คำนามที่นับไม่ได้นั้น ก็จะไม่มีการใช้ article a หรือ an มานำหน้าคำนาม เช่นเราจะพูดว่า นี่คือน้ำ ประโยคภาษาไทย พูดแบบไหนภาษาอังกฤษก็พูดแบบนั้นเลยนะคะ ตรงกัน นี่คือน้ำ เราก็จะพูดว่า this is water หรือนี่คือนม this is milk โอเคไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวทีนี้ก็จะไม่มีคำแปลให้นะคะ มาดูรูปประโยคตัวอย่างอื่นๆกันค่ะ ประโยคแรกค่ะ Is this soap? Yes, this is soap. Is this soap? No, this is not soap. What is this? This is soap. Is this water? Yes, this is water. Is this water? No, this is not water. What is this? This is water. Is this milk? Yes, this is milk. Is this milk? No, this is not milk. What is this? This is milk. Is this tea? Yes, this is tea. Is this tea? No, this is not tea. What is this? This is tea. Is this coffee? Yes, this is coffee. Is this coffee? No, this is not coffee. What is this? This is coffee. โอเคค่ะ ทุกๆคน เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ พวกเราจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มเลยค่ะ ข้อแรก นี่คือกาแฟ นี่คือกาแฟ ข้อต่อไปค่ะ นี่ไม่ใช่ชา นี่ไม่ใช่ชา ข้อต่อไปนะคะ นี่คือห้องนอนใช่ไหม นี่คือห้องนอนใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ ใช่ นี่คือห้องนอน ใช่ นี่คือห้องนอน ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือสบู่ใช่ไหม นั่นคือสบู่ใช่ไหม ข้อต่อไปนะคะ ไม่ นั่นไม่ใช่สบู่ ไม่ นั่นไม่ใช่สบู่ ข้อต่อไปค่ะ นี่คือสบู่ นี่คือสบู่ ข้อต่อไปค่ะ เหล่านี้คือถ้วย เหล่านี้คือถ้วย ข้อต่อไปค่ะ เหล่านั้นคือตะกร้าใช่ไหม เหล่านั้นคือตะกร้าใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือนกอินทรีใช่ไหม นั่นคือนกอินทรีใช่ไหม โอเคค่ะ ทุกๆคนสำหรับแบบฝึกหัด ไปทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูเฉลยกันค่ะ โอเค ทุกคนทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างทำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เวลาเฉลยก็จะมีเวลาให้คิดสักครู่หนึ่งค่ะ เริ่มเลย ข้อแรก นี่คือกาแฟ นี่คือกาแฟ คิดค่ะ ตอบค่ะ This is coffee. This is coffee. ข้อต่อไปค่ะ นี่ไม่ใช่ชา นี่ไม่ใช่ชา ตอบค่ะ This is not tea. This is not tea. ข้อต่อไปค่ะ นี่คือห้องนอนใช่ไหม นี่คือห้องนอนใช่ไหม ตอบค่ะ Is this a bedroom? Is this a bedroom? ข้อต่อไปค่ะ ใช่ นี่คือห้องนอน ใช่ นี่คือห้องนอน ตอบค่ะ Yes, this is a bedroom. Yes, this is a bedroom. ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือสบู่ใช่ไหม นั่นคือสบู่ใช่ไหม ตอบค่ะ Is that soap? Is that soap? ข้อต่อไปค่ะ ไม่ นั่นไม่ใช่สบู่ ไม่ นั่นไม่ใช่สบู่ ตอบค่ะ No, that is not soap. No, that is not soap. ข้อต่อไปค่ะ นี่คือสบู่ นี่คือสบู่ ตอบค่ะ This is soap. This is soap. ข้อต่อไปค่ะ เหล่านี้คือถ้วย เหล่านี้คือถ้วย ตอบค่ะ These are bowls. These are bowls. ข้อต่อไปค่ะ เหล่านั้นคือตะกร้าใช่ไหม เหล่านั้นคือตะกร้าใช่ไหม ตอบค่ะ Are those baskets? Are those baskets? ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือนกอินทรีใช่ไหม นั่นคือนกอินทรีใช่ไหม ตอบค่ะ Is that an eagle? Is that an eagle? โอเคค่ะ ทุกๆคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัด ก็หวังว่าทุกๆคนคงจะทำกันได้นะคะ และทุกๆคนก็คงเข้าใจในเรื่องของ uncountable noun นะคะ ก็คือนามที่นับไม่ได้นะคะ นามที่นับไม่ได้เราก็จะไม่ใช้ a หรือ an มานำหน้านะคะ โอเค การเรียนกับ The New Class ในกลุ่มปิด Facebook การเรียนของ The New Class นั้นก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างประโยคคำพูดให้ได้ด้วยตัวเราเอง ทุกๆคนทราบไหมคะ หลายๆคนค่ะรู้คำศัพท์ แต่ว่าไม่สามารถนำคำศัพท์ที่รู้เนี่ยค่ะ ไปสร้างเป็นประโยคคำพูดได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าบางทีค่ะ ในภาษาอังกฤษ หลายๆคนอาจจะแยกการใช้ในเรื่องของ verb หรือว่าหลักการใช้ต่างๆเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาปรับพื้นฐานกันใหม่ ก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่พื้นฐานเลย เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของ verb ทั้ง 3 กลุ่ม ก็คือ verb to be verb to have verb to do เพราะว่าทุกๆคนอย่างที่รู้ใช่ไหมคะว่า verb to be ก็ไม่ได้มีแค่ be เพียงตัวเดียว ก็ยังมีตัวอื่นๆอีก แต่เราอะค่ะไม่สามารถแยก verb 3 กลุ่มนี้ได้ว่าเมื่อไรจะใช้ verb กลุ่มไหนค่ะ นี่ค่ะก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะมาสร้างเป็นประโยคพูดได้ แล้วก็การเรียนนะคะก็จะเรียงลำดับจากง่ายไปยาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยค่ะจะได้ไม่สับสนในวิธีการใช้ด้วย อย่างเช่นประโยคที่ว่า she's not in กับอีกประโยคนึงคือ she's just gone out ทราบไหมคะว่าคำว่า she's ในสองประโยคนี้มันมีความหมายเดียวกันไหม หรือมันเหมือนกันไหม หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคำว่า she's not in มันก็มาจากคำว่า she is not in กับอีกประโยคนึง she's just gone out ก็มาจาก she has just gone out โอเคไหมคะ เนี่ยค่ะ บางทีเราจะสับสนว่าอะแล้วเมื่อไรเราจะใช้ is เมื่อไรเราจะใช้ has แล้วเราจะดูได้อย่างไรว่า Apostrophe s ตัวเนี้ยมันเป็น is หรือมันเป็น has นะคะ และพอเราแยกการใช้ต่างๆได้แล้วเนี่ยค่ะ หรือรู้วิธีการแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ความรู้ไวยากรณ์โดยที่ไม่ต้องท่องจำ เราจะทำความเข้าใจเป็นหลักนะคะ เราจะไม่ใช้การท่องจำ ถามว่าการท่องจำมีส่วนไหม ก็มีส่วนค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด เราจะต้องเข้าใจเป็นหลักนะคะ และเมื่อเราเข้าใจแล้วค่ะ เราก็จะมีพื้นฐานที่ดี เราก็จะเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็จะใช้เวลาไม่นาน เราจะได้ทุกทักษะเลย ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การพูด การอ่าน หรือแม้กระทั่งการเขียน แล้วเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจค่ะ แต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อทุกๆคนนะคะ ต้องฝึกค่ะ ฝึก ฝึก และก็ฝึก ฝึกบ่อยๆ ฝึกซ้ำๆ และก็ให้มากพอด้วยค่ะ สังเกตไหมคะว่านักกีฬาค่ะที่เก่งๆ คนที่เก่งๆอะค่ะ ถามว่าเกิดมาเก่งเลยไหมคะ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องฝึกในกีฬาที่เขารัก ฝึกวันละหลายๆชั่วโมง ไม่ได้ฝึกแค่วันเดียวนะคะ เป็นเดือน เป็นปี ถ้าใครอยากเก่งอะไร ก็ต้องฝึกสิ่งนั้น ฝึกซ้ำๆ ฝึกบ่อยๆ และก็ฝึกให้มากพอค่ะ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการเรียนในกลุ่มปิด Facebook นั้น ก็จะมีอยู่ 2 คลาสด้วยกัน คลาสที่ 1 นี้ก็จะมีคลิปเรียนประมาณ 30 คลิป ความยาวค่ะ ประมาณ 30 นาที ส่วนในเรื่องราคานะคะ ก็เพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น สำหรับรุ่นแรกที่จะเปิดเรียนในเดือนมีนาคมนี้ ก็สามารถสมัครเรียนกันได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ แต่ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม ก็ส่งข้อความมาสอบถามกันได้เลย แอด LINE ID มาได้ที่ @805lunrv จำง่ายๆนะคะ LINE ID ก็คือ @805ลันลวี หรือส่งข้อความมาที่ใต้คลิปได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือช่องของ The New Class คลาสที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ให้คนที่เรารัก หรือคนที่เรารู้จักได้ดูกัน ใช้ชื่อช่องใน YouTube ว่าเรียนภาษาอังกฤษชิวๆกับ The New Class โอเค see you next time.